ต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับเข้าสู่งานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์อนงค์ไมบูนะครับเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับพิธีกรทีได้ไหมครับ ยอดเยี่ยมไปเลยครับขอบคุณมากๆวันนี้นะครับเราจะได้พูดคุยกับกองทัพนักแสดงนะครับรวมไปถึงผู้กำกับคนเก่งพี่เอสคมกิจด้วยนะครับบรรยากาศวันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าบ้านผีสิงนะเขามีบ้านผีสิงจริงๆด้วยนะครับใครยังไม่ได้เข้าแนะนำนะครับอย่าเข้าตอนนี้เหม็นอับเหงื่อมากๆเลยนะครับแล้วก็น่ากลัวมากด้วยนะครับเราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าผีกับคนเขารักกันได้หรือไม่ครับคุณจี๋สุทธิรักษ์นะครับธามไท แจ็คเฉลิมพล Monsterfon นะครับและผู้กำกับพี่เอสคมกิจ เราขออนุญาตคุยกับผู้กำกับของเราก่อนนะครับพี่เอสคมกิจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอสครับอนงค์เนี่ยมันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรพี่มันเป็นหนังผีหรือว่าหนังโรแมนติกน่ารักยังไงเล่าให้เราฟังหน่อย
อนงค์เป็นหนัง romantic comedy ที่มีผีแต่ไม่ใช่หนังผีเพราะว่าถ้าพูดว่าหนังผีเนี่ยมันจะดูน่ากลัว
ครับ เออ
แต่เท่าที่ทุกคนเห็นในตัวอย่าง มันมีน่ากลัวบ้างไหม
ไม่มีมีแต่น่ารัก
ไม่ค่อยมี เพราะว่าบ้านนี้ผีน่ารัก เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นหนัง
อืม
romantic comedy ที่มีผีดีกว่า
ครับ
ครับ
romantic comedy ที่มีผีนะครับทีนี้คุยกับนางเอกคนสวยของเราบ้างนะครับคุณโบเมลดาทางนี้
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
ทางนี้ อันนั้นผีในบ้าน
อ๋อ ไม่ความจริงได้เล่นเป็นนางเอกแต่วันนั้นเจ็บขา
อ๋อเจ็บขาเหรออ๋อไม่งั้นนี่ไม่ใช่โบนะคุยกับโบก่อนนะอ่าโบรับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นอนงค์ค่ะเป็นเป็นผีสาวที่ค่อนข้างสวยมากๆในเรื่องนะคะ
อ่า สวยไหมครับพวกเราครับ อ่า
จริง ขอบคุณค่ะ
การทำงานกับพี่เอสเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ ก็พี่พี่เอสเป็นผู้กำกับที่ใจดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเอ่อจินตนาการค่อนข้างสูงมากๆ เพราะว่าเวลากำกับแกก็จะหลับตาแล้วก็คำทางเรียง
อืม
ไปเรื่อยสักพักแล้วก็โอเคผ่าน
อ่าอารมณ์เหมือนเข้าฌาน
เขาจะคัด ใช่จะคัดช้ามากเพราะเขารู้สึกว่าผีมันน่ารัก
ครับ อ่า
ใช่ ย้ำอีกทีนะคะ ผีน่ารักมากไม่ใช่แค่ผีอนงค์นะคะ ผีทองหยิบกับผีทองก้อนก็น่ารักมาก
เออ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับผีทองหยิบและผีทองก้อนกันนะครับแล้วความยากง่ายในการรับบทอนงค์เป็นอย่างไรบ้างครับคุณโบครับ
ค่ะ จริงๆไม่ยากค่ะ เพราะว่าอนงกับโบอะ character ค่อนข้างตรงกันมากๆ เพราะว่าอนงอะเรียบร้อย โบก็เรียบร้อย แล้วพี่ทำหน้าแปลกๆเห็นด้วยใช่ไหมคะโอเคใช่ตรง
เห็นด้วยไง
เออออะไรเขาไปเรื่อย
character มากพี่เก่งมากๆเลยเลือกเลือกนักแสดงได้ตรง character มากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่โอเคนะครับไม่ได้ยากสำหรับโบเท่าไหร่กับบทบาทนี้
ถ้าเอาตรงๆเลย ยากมากเพราะว่าเป็นผีที่เขาย้อนไปในยุครหกใช่ไหมคะรหกแล้วก็
อืม
character เขาเนี่ยจะเป็นผีโบราณแต่ มี mindset ที่ไม่โบราณ อืมก็ก็เลยแบบว่าจะเล่นยังไงให้มันดูมีความพอดีแล้วก็น่ารักอยู่ในตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็นผีในยุคโบราณแต่ความคิดอาจจะสมัยใหม่นิดนึง
อืม ใช
ใช่เป็น
่
อืม
สาวเปรี้ยวในยุคนั้น
อ่าน่าสนใจน่าสนใจนะครับทีนี้มาคุยกับพระเอกของเราบ้างครับคุณจีครับ
ใช่ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี
ยังไม่ได้
อ่
ครับ
ยังไม่ได้ตอบอะไรเลย
า ครับ
ยังไม่ได้ตอบอะไรเลย
ยังไม่ได้ตอบเลยซึ่งเขามาซ้อมกรี๊ดคุณตั้งแต่บ่ายสองนะ น่ารักมากๆ เอฟ ซี คุณนะคุณจี
สุดที่รักของผมเองฮะ
นี่ จีรับบทเป็นใครครับ
ผมรับบทเป็นโจฮะถ้าให้พูดอย่างมีความรู้หน่อยก็คือเป็น
ฮะ
entrepreneur เป็นเจ้าของธุรกิจ
อ่า
ครับผมแต่ให้พูดแบบธรรมดาก็ ไม่มีงานทำ
อ๋อ
ต้องเปิดบ้านผีสิง
อ่า
ติดหนี้
แต่พูดแบบเป็นทางการคือองเธอปนัว
entrepreneur
องเธอพนัวนะครับบทบาท character ยากง่ายอย่างไรครับจี
คือมันเหมือนจะง่ายพี่แต่ว่าจริงๆแล้วมัน มัน คือพอมันมีอิสระมากอะเราไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เวลาออกกองอะผมก็จะถามพี่เอสตลอดว่าเฮ้ยพี่โอเคป่ะครับได้ปะเนี่ยโอเคดีพอยังพี่เอสก็จะตอบเสมอว่า
ว่า
แล้วแต่มึง เอาละดีหรือเปล่าเนี่ยอะไร
<laughs> เออเหมือนให้อิสระเรา
ใช่ครับ
ตีความกันเองนะครับทำงานกับโบเป็นอย่างไรบ้างครับจีครับ
ใช่ ตอนนี้เป็น best bro ครับเป็นเป็น partner ที่ดีที่สุดเลยก็ไม่คิดว่าจะมีอนงค์ที่ดีกว่านี้แล้วก็ขอบคุณโบมากๆครับผม
นี่นะครับโรแมนติกขนาดไหนเดี๋ยวดูในโรงได้
ครับ ใช่เลย
ถามพี่เอสแบบนี้ครับเขามีคำโปรยว่า โบเป็นผีจีเป็นคนทำไมต้องเป็นคู่พระคู่นางคู่นี้อะพี่
จริงๆแล้ว คือผมก็คัดเลือกมามาตาม character ในบทนะ
ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกว่าพอเลือกมาตาม character แล้วเนี่ยพอเขาสองคนมาเล่นด้วยกันเนี่ย
อืม
มันจะเคมีดีไหมเข้าขากันไหม ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบุญกรรม
ทำร่วมกันมาจากชาติปางก่อน
ใช่บุญกรรมของเราสามคนคือบางคนหล่อบางคนสวยบางคนเล่นดีมาเล่นด้วยกันอาจจะไม่เข้าก็ได้
อืมเคมีไม่ได้
แต่ ใช่แล้วก็มาปุ๊บแล้วก็เรามาเวิร์กช็อปให้ acting coach ดูแลแล้วก็ออกมาแล้วเป็นที่พอใจสำหรับผมมาก
ครับ อืมนะครับซึ่งดูใน teaser ก็รู้แล้วว่าพวกเขาน่ารักกันมากๆเดี๋ยวไปดูเต็มๆในโรงเนาะทีนี้ข้ามไปฝั่งนู้นครับสุดหล่อ
ไอ้ธามไท เสียงกรี๊ดดังเท่าจีเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
เล่นเป็นใครธามไทบอกที
เอ่อเล่นเป็นกล้องครับ
กล้อง
ใช่เป็นกล้องอะไรไม่ใช่ไม่กล้องอะไรไม่ได้มาเป็นเป็นกล้องครับเป็นเอ่อเหมือนหัวโจกเป็นเด็กแว้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่
แล้ว character นี้มันยากสำหรับคุณอย่างไรบ้างครับธามไท
เอ่ออย่างแรกที่ยากเลยคือขี่มอไซค์ฮะ
เออขี่
เด็กแว้นต้องมาคู่กับมอไซค์ครับผมขี่ไม่เป็นฮะ
ธามไทขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ตอนนี้เป็นแล้ว
อ่าก็ต้องซ้อมเวิร์กช็อปแหละฮะ
ใช่ฮะเหมือนพี่เอสแกล้งเลยให้ขี่มอไซค์อยู่นั่น
อ่า
ขี่ไม่เป็นก็ขี่อยู่นั่นใช่
ครับผมเป็นเหมือนเด็กเด็กเด็กแว้น
ใช่ครับ
ไปเข้าในบ้านผีสิงใช่ไหมฮะ
อืมฮะ
ถามแทนแฟนๆเลยมีถอดเสื้อไหมในเรื่องอ่ะ
เฮ้ย ไม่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 เพราะว่า
ไม่มีเหรอ
ช่วงต้องแบ่งเวลาครับระหว่างอ่านบทกับโยก
อ่า โอเคเดี๋ยวไปดูในภาพยนตร์ได้ว่าโยกมากโยกน้อยขนาดไหนนะครับ
ครับ
ทีนี้ไปถึงผีบ้านผีเรือน ชื่ออะไรบ้างนะ
ไอ้ไอ้แจ็คยังเดินมาถามอยู่เลยว่าผมชื่ออะไรในเรื่องอ่ะ
ครับ
ทองทองอะไรนะฮะ
ทองก้อนกับทองหยิบครับ
กูบอก
ทองก้อนทองหยิบ
ใช่ครับผม
แจ็คกับ Monsterfon
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่ทำการแสดงร่วมกันไหม
ดิฉันฉันดิฉันครั้งแรก
ครับครั้งแรกเหมือนกันครับที่เคยเล่นด้วยกันแต่ผมกับเอสคมกิจเนี่ยคือเข้าวงการด้วยกันมาก่อนตอนแฟนฉัน
เด็กบ้านเด็กบ้าน
แจ็คอันนี้ พี เอส นะเรียก เอสแล้วเหรอเรียก
อะไรนะ
เอส แล้ว
คือเราเข้าวงการตั้งแต่แฟนฉันนะครับ
ครับ
แล้วทุกครั้งเวลาเอสเอาผมเล่นเนี่ยหนังจะร้อยล้านทุกเรื่องเลย
อ๋อ
ก็เลยเอาโอเคโอเคก็มาให้ให้คุณเอสเขาครับ
นำโชค
อ๋อเป็นบุญคุณของเรา
เป็นตัวเงินตัวทองให้กับคุณเอสครับ
<laughs> ตัวนำโชคกันละกันตัวนำโชคแจ็คครับรับบทบาทเป็นผี
นำโชคครับผม ครับผม
มันมันมัน character เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นผีที่ต้องบอกว่าเราไม่เคยเล่นอะไรที่มันยากแบบนี้มาก่อนเลย
อืม
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราจะ พูดแค่ว่าแฮ่
ทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่องอ่านบทไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะถึงกูวะเนี่ย ตอนแรกที่ว่าบทไม่มีพูดเลยอ่ะเราก็เอ้ยเอาดิคุ้มดิค่าตัวคุ้มแล้วตอนนี้เขาต่อราคามาก็อ้าวงั้นเห็นแค่หัวกูแล้วกัน
อ่า
ค่ะ
น่ารักมากน่ารักมาก
ใช่ใช่หมายถึง หนังเหรอคะ
พวกเรา
โอเค
ส่งอะไรมา
เฮ้ยมุกเสื่อมไปหมดเลยเมื่อกี้ขาเน่าเลย
ลองส่งไปทางแจ็คดิลองส่งไปทางแจ็คตลกมากโบ
หมายถึงเรื่องนี้น่ารักเหรอคะ
ก็เรื่องแม่โบสวัสดี แม่โบ
ไปถึงแม่โบ
แม่โบเล่นแม่ไม่ได้เล่นเนาะ
อ่ะเอาใหม่อ่ะธามไทหมายถึงว่าเรื่องนี้น่ารักเหรอคะ
ก็คุยกันเมื่อกี้
โอ้
เมื่อกี้ยังแม่โบอยู่เลยอะไรเนี่ย อยู่
พี่พี่แม่โบแม่น้องโบ
อะ ไหนแม่โบแม่โบ
อ่าคุณแม่น้องโบคุณแม่น้องโบ
เออ อ่ะเอาใหม่นะความหวังสุดท้ายพี่ฝนหมายถึงเรื่องนี้น่ารักเหรอคะ
หมายถึงน้องโบน่ารักมากค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นี่เห็นเห็นป้ายไฟเขาใหญ่หน่อย
มันถึงสมบูรณ์นะ
เออ
ก็พูดเลยนะเนี่ย
พี่จีบ้างค่ะพี่จีบ้าง
พี่จีฝากหนังหน่อยพี่
ครับก็หลายๆคนนะถามผมว่าเราจะได้อะไรจากหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ พวกเราลงมติกันแล้วว่ามันเป็นหนังที่ถูกดีไซน์มาให้ทุกคนที่ได้ดูมีความสุขผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขที่ได้ดูเรื่องอนงค์ครับฝากด้วยนะครับ
อ่าเสียงปรบมือให้จีด้วยครับพวกเรา
ลืมหมอลืมหมอมองจีเพลินใช่ไหม
นี่ถามมองจีเพลินใช่ไหมทางนั้นตอบฉันก็ไม่ได้เถียงเธอนี่ มองอยู่จริงๆนะครับธามไท ฝากภาพยนตร์หน่อยครับ
ก็ฝากเรื่องนี้นะครับเพราะว่าได้ผู้กำกับระดับตำนานมาเลยนะฮะแล้วก็เป็นหนังที่มีครบรสนะครับเป็นหนังที่ทำให้คุณร้องไห้ในวันที่คุณมีความสุขได้นะฮะหมายถึงว่ามันซึ้งไงร้องไห้ เออคุณเห็นผีหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเห็นจีฮะ
นะ แจ็คครับ
ครับผมก็
ฝากหนังหน่อยครับแจ็ค
ผมขอคนที่อยู่ที่นี่นะครับหรือพี่สื่อมวลชนนะครับผมอยากเป็นกำลังใจให้พี่เอสคมกิจนะครับผมแล้วก็ปรบมือให้เขาหน่อยได้ไหมครับผม เป็นผู้ชายที่ตั้งใจกับภาพยนตร์เรื่องอนงค์นี้มากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่อดทนแล้วก็ตั้งใจอยากให้หนังไทยเนี่ยไปต่อเรื่อยๆนะครับ ขอให้พี่สำเร็จทุกอย่างครับพี่เอสครับ
อ่า
เป็นงาน
ครับผม
ใกล้แล้วครับโคอีแป๊บเดียวพี่โทษ โทษทีครับ
สุดสุดท้ายสุดท้ายพี่ฝนเชิญหน่อย
ค่ะสุดท้ายก็คือจริงๆอยากให้ทุกคนนะคะออกมาสนุกสนับสนุนหนังไทยเยอะๆเนาะแล้วก็พี่เอสก็อย่างที่ทุกคนบอกไปว่าเขากลับมาในรอบ สิบเจ็ด ปี คือหนังเขาก็ทำคุณภาพมาหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนฉันสุริโยไทย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอันนี้ test อันนี้
ดู เข้าไปดู
ครับ
test
เฉย
ไม่ได้ทำเข้าไปดูเฉยๆไม่ได้ทำนะคะแต่ว่ารับรองว่าอนงค์นะคะจะทำให้ทุกคนประทับใจแน่ๆตลกแน่ๆแล้วก็บอกต่อไปดูกันเยอะๆนะเธอให้ได้ร้อยล้านนะ
ใช่
อ่ะโอเคนะครับไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับวันที่หนึ่งวันแรงงานนี้นะครับเดี๋ยวให้นักแสดงร่วมกับลงไปพักกันก่อนนะครับเสียงปรบมือให้ทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเชิญครับ
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ รักเมื่อคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เนื้อกันเหมือนใดในโลกนี้
พี่บิ๊กดีเจราดกับน้องไมค์นะครับเป็นคนร้องรวมไปถึงมีเพลงวัดประหลาดด้วย